ถ้าวันหนึ่งมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่เดินผ่านถนนธรรมดาแล้วพบว่าหญิงขายลอตเตอรี่ตรงหน้าคือภรรยาเก่าที่เขาเคยทอดทิ้งไป แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือชายชราลึกลับที่โผล่มาพร้อมความจริงอันดำมืดในอดีต ความจริงที่เขาไม่เคยกล้าเผชิญ กำลังกลับมาทวงคืนทุกสิ่ง เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร และมหาเศรษฐีจะเลือกเส้นทางใดเมื่ออดีตที่ฝังลึกไม่อาจหนีได้อีกต่อไป เรื่องเกิดอะไรขึ้นเมื่อมหาเศรษฐีเจอภรรยาเก่าขายลอตเตอรี่ เห็นใจหรือดูถูก แสงแดดยามเย็นส่องลงบนถนนเก่าแก่กลางกรุงเทพ เสียงมอเตอร์ไซค์ขับผ่านแตรรถดังระงมสะท้อนก้องในตรอกแคบ มหาเศรษฐีในชุดสูทหรูก้าวลงจากรถหรูคันดำ รองเท้าหนังเงาวับแตะลงบนพื้นถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและรอยน้ำขัง กลิ่นควันรถและกลิ่นอาหารริมทางปะปนกันในอากาศ เขาเดินตรงไปท่ามกลางผู้คนที่หันมามองด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น แล้วสายตาของเขาก็หยุดนิ่ง หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนนมือกอดตะกร้าใหญ่เต็มไปด้วยลอตเตอรี่ ผ้าพันสีซีดคลุมผมที่ยุ่งเล็กน้อย เสื้อเชิ้ตเก่าๆที่เต็มไปด้วยเหงื่อ เธอเงยหน้าขึ้นสบตากับเขาในทันที หัวใจเขากระตุกแรง ริมฝีปากของเธอสั่นไหวเล็กน้อย แต่แววตากลับนิ่งและมั่นคง เขาจำได้ทันทีนั่นคือภรรยาเก่าของเขา ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมสร้างฝันและเคยเป็นทุกสิ่งในชีวิตเขา เสียงรอบข้างเงียบลงในความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขาก้าวเข้าไปใกล้มือสั่นเล็กน้อยก่อนเอื้อมไปรับลอตเตอรี่จากเธอ กลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นฝุ่นเมืองตีเข้าจมูก ในขณะที่เธอยื่นกระดาษสีสันจางให้เขากลับรู้สึกเหมือนมันหนักกว่าทอง ความทรงจำเก่าไหลย้อนกลับมาทั้งเสียงหัวเราะน้ำตาและคำสัญญาที่หายไป แววตาผู้คนรอบๆจับจ้องสงสัยว่ามหาเศรษฐีคนนี้จะยื่นเงินด้วยความเห็นใจหรือจะปรายตามองด้วยความดูถูก หัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น และในเสี้ยววินาทีนั้นเขาต้องเลือกว่าจะวางสายตาเช่นไรต่อหน้าผู้หญิงที่เคยเป็นโลกทั้งใบของเขา มือของเขากำลังกำลอตเตอรี่ไว้แน่น กระดาษบางๆสั่นไหวไปกับแรงลมจากรถที่แล่นผ่าน เสียงหัวใจเขาดังชัดเจนจนกลบเสียงวุ่นวายของถนน เธอยืนนิ่งสายตาไม่หลบไม่ยิ้มแต่ก็ไม่ร้องไห้ เพียงมองเขาตรงๆด้วยความแข็งแรงที่ไม่คาดคิด ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยคำถามและบาดแผลที่ไม่เคยหาย ริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา คอเสื้อแน่นขึ้นเหมือนอากาศรอบตัวหายไป ความทรงจำของคืนสุดท้ายที่เธอเดินจากเขาย้อนกลับมาแทงใจอย่างเฉียบพลัน ภาพเธอวางกระเป๋าไว้ที่หน้าประตูน้ำตาไหลเงียบๆ คำพูดของเธอในวันนั้นยังดังอยู่ในหัว และตอนนี้เธอกำลังยืนตรงหน้าในฐานะแม่ค้าขายลอตเตอรี่ริมถนน ไม่ใช่คู่ชีวิตไม่ใช่คนที่อยู่ข้างกายอีกต่อไป เสียงเด็กขายพวงมาลัยร้องเรียกลูกค้าดังแทรกขึ้นมาแต่เขายังคงยืนนิ่ง เหงื่อเริ่มผุดขึ้นที่ขมับทั้งที่แดดเริ่มอ่อนลงแล้ว เธอเอียงหน้าเล็กน้อยเหมือนรอคำพูดอะไรบางอย่างจากเขา ความเงียบยิ่งทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง สายตาของผู้คนรอบข้างยังจับจ้องเหมือนกำลังรอคำตอบ และทันใดนั้นเสียงในใจเขาก็ตะโกนถามว่า นี่คือบทพิสูจน์ว่าเขาจะเลือกศักดิ์ศรีหรือเลือกหัวใจ มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะหยิบธนบัตรออกมาจากกระเป๋าสตางค์ เสียงกระดาษเงินเสียดสีกันเบาๆกลับดังชัดในความเงียบที่กดดัน เขายื่นเงินไปตรงหน้าเธอ สายตาของผู้คนรอบข้างยิ่งจับจ้อง เธอมองธนบัตรในมือเขาแล้วเงยหน้าขึ้นสบตาอีกครั้ง ไม่มีคำพูดไม่มีรอยยิ้ม เพียงแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม มือเธอค่อยๆเอื้อมไปรับแต่ไม่แตะต้อง ปล่อยให้ช่องว่างเล็กๆระหว่างปลายนิ้วทั้งสองแขวนอยู่กลางอากาศ หัวใจเขาเต้นแรงเหงื่อไหลซึมตามข้างแก้ม เสียงเครื่องยนต์ของรถที่แล่นผ่านเหมือนห่างไกลออกไปทุกที ในวินาทีนั้นเขาไม่รู้เลยว่าเงินที่ยื่นออกไปคือเครื่องหมายของความช่วยเหลือ หรือคือการตอกย้ำความแตกต่างระหว่างเขากับเธอ เธอกระพริบตาช้าๆริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับกลืนหายไปในลำคอ สายลมพัดแรงขึ้นพาเสียงป้ายเหล็กสั่นกระทบกันดังแผ่วเบา และบรรยากาศรอบตัวก็เหมือนจะถาโถมเข้าใส่เขาเพียงลำพัง เธอสูดลมหายใจเข้าลึกสายตายังคงตรึงเขาไว้ เสียงหัวใจของเขาดังชัดราวกับกลองศึก ริมฝีปากของเธอขยับอีกครั้งคราวนี้มีเสียงออกมาเบาๆคุณเปลี่ยนไปมาก เสียงนั้นสั่นแต่หนักแน่นพอจะกรีดลงในใจเขา มือของเขาค้างอยู่กลางอากาศเงินยังไม่ถูกแตะต้อง ผู้คนรอบข้างเดินผ่านไปแต่สำหรับเขาเวลาหยุดนิ่ง กลิ่นควันจากรถเมล์โขลกเข้ามาแต่เขาแทบไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะคำพูดสั้นๆของเธอเหมือนแรงกดมหาศาลที่กดเขาจมลง เธอขยับมือเล็กน้อยไม่รับเงินแต่เลื่อนตะกร้าลอตเตอรี่เข้ามาใกล้แทน ถ้าจะช่วยช่วยซื้อในสิ่งที่ฉันทำเอง น้ำเสียงเธอตรงไปตรงมาไม่มีวิงวอนไม่มีการอ้อนวอนใดๆเขามองไปที่ลอตเตอรี่หลากสีสันในตะกร้าดวงตาพร่าเลือนราวกับเห็นมันแปรเปลี่ยนเป็นเศษเสี้ยวของความฝันที่เคยพังทลาย ลมพัดแรงอีกครั้งผ้าคลุมศีรษะของเธอสะบัดเล็กน้อยเผยให้เห็นเส้นผมที่แซมด้วยสีขาวบางส่วน หัวใจเขาหนักอึ้งกว่าเดิม และในวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริงที่หนีมาตลอด มือของเขากำลอตเตอรี่ในตะกร้าแน่นขึ้นทีละใบ เสียงกระดาษแห้งๆดังกรอบแกรบในความเงียบ สายตาของเธอยังคงมองตรงมาไม่หลบเลี่ยงแม้แต่น้อย ฉันไม่ต้องการความสงสาร เสียงของเธอนุ่มแต่หนักแน่นแฝงด้วยแผลลึกที่ไม่มีวันสมาน คำพูดนั้นเหมือนมีดบางเฉียบตัดทะลุเกราะศักดิ์ศรีของเขาในทันที ลมหายใจเขาขาดห้วงราวกับมีใครบีบคอไว้แน่น เขามองใบหน้าที่เคยคุ้นเคยใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พิงพา แต่ตอนนี้กลับยืนอยู่ตรงหน้าในฐานะคนแปลกหน้า รอบกายเสียงผู้คนยังคงจอแจแต่ทุกอย่างเหมือนห่างไกลออกไปทุกที เพราะสิ่งเดียวที่ชัดเจนคือดวงตาคู่นั้นที่สะท้อนความจริงอันโหดร้ายกลับมาให้เขา และความจริงนั้นคือเขาได้สูญเสียบางสิ่งที่เงินทองไม่มีวันซื้อคืนมาได้ ลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกวินาที ฝ่ามือชื้นไปด้วยเหงื่อจนธนบัตรเริ่มยับย่น เขาพยายามจะพูดแต่เสียงกลับติดค้างในลำคอ เธอเบือนหน้ามองไปยังถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและผู้คนที่เร่งรีบ ในดวงตาของเธอไม่มีแววตัดพ้อไม่มีความอ่อนแอ มีเพียงความเงียบสงบที่ทำให้เขายิ่งรู้สึกเล็กลงเรื่อยๆ เสียงหัวเราะของเด็กข้างถนนดังแทรกเข้ามา เขาหันไปเห็นเด็กชายตัวเล็กนั่งอยู่ไม่ไกล เด็กคนนั้นมีดวงตาที่คุ้นเคยเกินกว่าจะเป็นเพียงคนแปลกหน้า หัวใจเขากระตุกแรงจนแทบหยุดเต้น เด็กชายหันมามองเขาแล้วรีบหลบสายตากลับไปหาหญิงคนนั้น เธอเอื้อมมือไปลูบศีรษะเด็กเบาๆแววตาอ่อนโยนผสมความเหน็ดเหนื่อย ในวินาทีนั้นเขาเริ่มเข้าใจบางสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน และความจริงนั้นกำลังถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นยักย้ายที่พร้อมจะกลืนเขาทั้งตัว เลือดในกายเขาเย็นวาบ ดวงตาจับจ้องเด็กชายคนนั้นอย่างไม่อาจละสายตาได้ คิ้วรูปร่างและรอยยิ้มที่ซ่อนอยู่ในแววตานั้นคล้ายกับเงาสะท้อนจากอดีตที่เขารู้จักดีเกินไป เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อยราวกับพื้นดินกำลังสั่นไหวใต้เท้า หญิงคนนั้นก้มหน้าลงลูบผมเด็กชายอีกครั้งก่อนเอ่ยเสียงเบา ไปเล่นตรงโน้นก่อนนะ เด็กชายพยักหน้าแล้ววิ่งออกไปท่ามกลางฝูงชนที่พลุกพล่าน เขายังคงยืนนิ่งใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากขยับถามแต่เสียงแผ่วจนแทบไม่เป็นคำ เขาคือใคร หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นสบตาเขาตรงๆ ในดวงตานั้นไม่มีน้ำตามีเพียงความนิ่งงันที่ทำให้บรรยากาศหนักอึ้งจนหายใจไม่ออก เสียงแตรรถดังขึ้นจากถนนแต่กลับเหมือนอยู่ไกลนับพันไมล์ เธอค่อยๆเอ่ยคำตอบที่เหมือนหินหนักถล่มลงกลางอกเขา เธอสูดลมหายใจยาวก่อนเอ่ยเสียงเรียบ เขาคือลูกชายของฉัน คำพูดนั้นกระแทกเข้าใส่เขาเหมือนค้อนเหล็กทุบกลางอก ดวงตาของเขาเบิกกว้างร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึง ลูกชาย เสียงเขาสั่นไม่มั่นคงเหมือนที่ผ่านมา เธอยืนตรงนั้นอย่างมั่นคงแววตาไม่หวั่นไหว ใช่ เธอเว้นจังหวะเล็กน้อยก่อนเอ่ยช้าๆ และเขาคือลูกของคุณด้วย โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงรอบข้างพลันเงียบว่างราวกับถูกกลืนหายไป เพียงเสียงหัวใจเขาที่เต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา เขาก้าวถอยหลังอีกครั้งเหมือนพื้นถนนไม่มั่นคงพอจะรองรับร่างกาย ดวงตาสั่นไหวริมฝีปากพยายามจะเอ่ยแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด เธอยังคงยืนนิ่งดวงตาคมกริบมองตรงมา เหมือนกำลังรอคำตอบจากเขาเพียงคนเดียว ริมฝีปากของเขาสั่นไหวเหมือนอยากเอ่ยคำอธิบาย แต่ลมหายใจกลับหนักอึ้งเหมือนมีโซ่เหล็กพันธนาการรอบอก ทำไมคุณไม่บอกฉัน เสียงเขาเบาหวิวราวกับแรงทั้งหมดถูกดูดหายไป เธอยืนนิ่งสายตาเย็นเฉียบแต่ไม่ไร้ความรู้สึก เพราะวันที่คุณเลือกทิ้งฉันไปคุณก็เลือกที่จะทิ้งทุกอย่างแล้ว คำพูดนั้นกรีดลงกลางหัวใจเหมือนแผลเก่าถูกฉีกซ้ำอีกครั้ง เขากระพริบตาทีดวงตาเริ่มพร่ามัวไปด้วยน้ำตาที่ไม่เคยยอมให้ใครเห็น แต่เขาคือลูกของฉัน เสียงสั่นเครือหลุดออกมาในที่สุด เธอหันหน้ามองไปทางที่เด็กชายวิ่งเล่นอยู่แววตาอ่อนลงเล็กน้อยแต่ยังแฝงด้วยความเจ็บลึก ลูกไม่ต้องการพ่อที่มีเพียงชื่อแต่ไม่มีหัวใจ คำพูดนั้นเย็นชาแต่ตรงไปตรงมาจนทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน เขายกมือขึ้นกุมขมับเหมือนสมองไม่อาจรับกับความจริงที่ประดังเข้ามา เสียงผู้คนยังคงเดินพลุกพล่านแต่ทุกก้าวทุกเสียงกลายเป็นเพียงฉากหลังที่ไร้ความหมาย เพราะในวินาทีนั้นความจริงเพียงหนึ่งเดียวได้ฉีกทุกกรอบป้องกันที่เขาเคยสร้างไว้จนพังทลาย เขาสูดลมหายใจแรงพยายามรวบรวมถ้อยคำที่กระจัดกระจายอยู่ในใจ ให้ฉันได้ทำหน้าที่พ่อเถอะ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสั่นคลอนทั้งอ้อนวอนทั้งสำนึกผิด เธอขยับริมฝีปากเล็กน้อยแต่สายตายังคงแข็งกร้าว หน้าที่พ่อไม่ใช่สิ่งที่เริ่มทำได้เพียงเพราะคุณสำนึกขึ้นมา คำพูดนั้นหนักหน่วงราวกับหินถ่วงลงกลางอกเขา เขาก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าวมือยื่นออกไปเหมือนอยากคว้าโอกาสสุดท้าย ฉันจะชดเชยฉันจะทำทุกอย่าง เสียงเขาแตกพร่าเหมือนกำลังแตกสลายจากข้างใน เธอส่ายศีรษะช้าๆดวงตาสั่นไหวแต่ยังไม่ปล่อยให้ความอ่อนแอเผยออกมา ชดเชยไม่ได้หรอก เธอเว้นวรรคก่อนเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น เพราะสิ่งที่หายไปมันไม่ใช่แค่เวลาแต่มันคือความไว้ใจที่ไม่มีวันกลับมาอีก เขาชะงักร่างกายเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เสียงรอบข้างพลันเงียบลงอีกครั้งในหูของเขา มีเพียงหัวใจที่เต้นแรงและคำพูดของเธอที่สะท้อนก้องในความว่างเปล่า เขายืนนิ่งใบหน้าซีดเผือดเหมือนถูกดูดเอาลมหายใจออกไปทั้งสิ้น ริมฝีปากพยายามจะเอ่ยแต่คำพูดทุกคำกลับติดค้างในลำคอ เธอหันไปมองเด็กชายที่กำลังนั่งเล่นก้อนหินอยู่ข้างทาง รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าเธอแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความเศร้า จากนั้นเธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง สายตาคมกริบคู่นั้นเต็มไปด้วยความแน่วแน่ คุณมีทุกสิ่งที่โลกนี้ยกให้แต่คุณไม่มีสิ่งที่สำคัญที่สุด เสียงเธอสั่นนิดๆแต่ยังชัดเจนพอจะบาดลึกลงกลางใจเขา เขาขยับปากเหมือนอยากถามแต่ไม่ทันได้เอ่ยอะไร เธอวางตะกร้าลอตเตอรี่ลงที่พื้นแล้วเอื้อมมือไปจับมือลูกชาย เด็กชายเงยหน้าขึ้นยิ้มเล็กน้อยก่อนลุกขึ้นยืนข้างเธอ ฝูงชนรอบๆยังคงสัญจรผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับเขาโลกทั้งใบกำลังแตกสลายตรงหน้า เธอหันหลังให้เขาอย่างช้าๆก้าวเดินออกไปพร้อมกับเด็กชายโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย เขายืนแข็งทื่ออยู่ท่ามกลางถนน ในมือยังกำลอตเตอรี่เอาไว้แน่นแต่หัวใจกลับว่างเปล่าราวกับไม่เหลืออะไรเลย ลอตเตอรี่ในมือเขาถูกบีบแน่นจนยับยุยี่ เหงื่อไหลซึมเต็มฝ่ามือแต่เขาไม่รู้สึกเลย สายตายังคงจับจ้องแผ่นหลังของเธอกับเด็กชายที่ค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆหัวใจเขาหนักอึ้งเหมือนก้อนหินพันธนาการ ขาทั้งสองข้างไร้แรงร่างกายสั่นเทา และในที่สุดเขาทรุดตัวลงคุกเข่ากลางถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงวุ่นวาย ผู้คนบางคนหันมามองด้วยความแปลกใจแต่ส่วนใหญ่ก็เดินผ่านไปเหมือนไม่เห็นอะไร เขาก้มหน้าลงต่ำเสียงสะอื้นติดค้างในลำคอ หยดน้ำตาแรกไหลรินลงมาเปื้อนกระดาษลอตเตอรี่ที่กำลังสั่นอยู่ในมือ ภาพผู้หญิงที่เคยเป็นภรรยาและเด็กชายที่เพิ่งรู้ว่าเป็นลูกเลือนรางไปในสายตาที่พร่ามัว แต่กลับชัดเจนในความเจ็บปวดที่กัดกินจากข้างใน ในความวุ่นวายของกรุงเทพไม่มีใครหยุดดูชายผู้มั่งคั่งคนนั้นกำลังแตกสลาย เสียงเครื่องยนต์รถบีบแตรผู้คนตะโกนขายของ แต่สำหรับเขาโลกทั้งใบเหลือเพียงความเงียบและความว่างเปล่า เขายังคงคุกเข่ากับพื้นถนน เสียงรองเท้าหนังที่เคยภูมิฐานบัดนี้เปื้อนฝุ่นและคราบน้ำสกปรก มือที่เคยจับเพชรนับพันล้านกำลอตเตอรี่ขาดยับอยู่แน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น น้ำตายังคงรินไหลไม่หยุดไม่อายสายตาผู้คนรอบข้าง เพราะสิ่งที่เจ็บกว่าความอับอายคือการได้รู้ว่าเขาสูญเสียทุกอย่างที่แท้จริงไปแล้ว แผ่นหลังของหญิงคนนั้นและเด็กชายลับหายเข้าไปในฝูงชน เขาพยายามจะยกหัวขึ้นมองอีกครั้งแต่ภาพกลับพร่ามัวจนไม่เหลือรูปร่าง หัวใจเขาเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ทุกเสียงรอบกายพลันหายไป เหลือเพียงเสียงสะท้อนในใจตัวเอง เสียงที่กระซิบถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมตอนนั้นฉันถึงเลือกทิ้งเธอไป ริมฝีปากของเขาสั่นไหวเอ่ยคำที่ไม่เคยออกมาจากปากมาก่อน ฉันแพ้แล้ว เสียงเบาราวกับลมหายใจขาดห้วงละลายไปกับความวุ่นวายของเมือง และร่างของมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ก็เหลือเพียงเงาเดียวดายท่ามกลางถนนที่ไม่มีใครหันกลับมามองอีกเลย ร่างของเขายังคงคุกเข่ากับพื้นถนน น้ำตาไหลหยดลงบนเศษลอตเตอรี่ที่ฉีกขาดในมือ ความเจ็บปวดกัดกินหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก ผู้คนเดินผ่านไปไม่ใครสนใจเสียงสะอื้นของมหาเศรษฐีผู้ล้มเหลว จนกระทั่ง มือหนึ่งเอื้อมมาวางบนไหล่เขาอย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นทำให้เขาสะดุ้งเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆชายชราผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ ฉันเห็นทุกอย่างเสียงแหบพร่าดังขึ้นท่ามกลางความวุ่นวาย และนี่คือราคาที่คุณต้องชดใช้ ดวงตาของเศรษฐีเบิกกว้างร่างกายสั่นเทา เพราะในแววตาชายชรามีบางสิ่งที่ลึกลับเกินกว่าจะเป็นเพียงคนแปลกหน้า เหมือนเขารู้จักเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้น และคำพูดนั้นคือประตูบานใหม่ที่กำลังจะพาเขาไปสู่เส้นทางที่มืดมนยิ่งกว่าเดิม สายตาของมหาเศรษฐีสั่นไหวมองชายชราตรงหน้าอย่างไม่ไว้ใจ เสียงรอบกายพลันหายไปอีกครั้งเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง คุณรู้จักฉันได้ยังไง เสียงเขาแหบพร่าราวกับกลืนหินก้อนใหญ่ลงคอ ชายชราย้มจางๆมุมปากสั่นไหวเล็กน้อย ฉันรู้จักคุณตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเป็นมหาเศรษฐีเสียอีก คำพูดนั้นทำให้หัวใจเขากระตุกแรง เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำเบาๆส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา แต่ในวินาทีนั้นชายชราก็ก้มตัวลงหยิบเศษลอตเตอรี่ที่เปื้อนน้ำตาจากมือเขา ทุกการเลือกในชีวิตมีราคาที่ต้องจ่าย น้ำเสียงนั้นก้องสะท้อนในหูเขาเหมือนระฆังดังในที่ว่างเปล่า แววตาคมกริบของชายชราเหมือนแทงทะลุเข้าไปในจิตใจที่แตกร้าวของเขา และชั่วขณะนั้นเองเขารู้สึกได้ว่า ชายชราตรงหน้าไม่ใช่เพียงคนขายลอตเตอรี่หรือขอทานริมถนน แต่คือเงาแห่งอดีตที่กลับมาทวงสิ่งที่เขาหนีมาตลอดชีวิต หัวใจของมหาเศรษฐีเต้นแรงเหมือนกลองรัว มือเย็นเฉียบจนเขารู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ชายชรามองเขานิ่งไม่กระพริบตา เธอจำไม่ได้จริงหรือ น้ำเสียงนั้นแผ่วเบาแต่กรีดลึกลงไปในความทรงจำที่เขาไม่อยากนึกถึง ภาพอดีตวาบขึ้นมาในหัวเหมือนฟ้าแลบกลางคืนมืด ภาพบ้านไม้เก่าๆริมคลอง ภาพหญิงสาวในชุดเรียบง่ายยืนยิ้มอ่อนโยน ภาพเด็กชายตัวเล็กที่วิ่งตามเสียงหัวเราะ เขาสะดุ้งเฮือกหายใจติดขัด ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ ฉันลืมไปแล้ว แต่ชายชรากลับหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นแห้งผากเหมือนไม้เก่าที่กำลังแตกหัก ไม่มีใครลืมได้หรอก ชายชราก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว กลิ่นเก่าฝุ่นชื้นและควันไฟโชยเข้าจมูกเขา ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปยังวันที่เขาเลือกทิ้งทุกสิ่งเพื่อความร่ำรวย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ในเงามืดของใบหน้าชายชราเขาเหมือนเห็นแววตาของตัวเองเมื่อหลายสิบปีก่อน มหาเศรษฐีตัวสั่นหัวใจเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน ภาพอดีตยังคงไหลวนในหัวเหมือนหนังที่ฉายซ้ำไม่หยุด เขามองชายชราตรงหน้าดวงตานั้นเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ น้ำตาไหลช้าๆบนใบหน้าที่เคยเชิดหยิ่ง ฉันทำผิดพลาดมามากพอแล้ว เสียงเขาแตกพร่าเหมือนถูกบีบคอ ชายชราย้มจางๆดวงตานิ่งสงบ การยอมรับคือก้าวแรกของการชดใช้ มือเหี่ยวย่นวางเศษลอตเตอรี่ที่เปื้อนน้ำตาลงบนฝ่ามือของเขา ทันใดนั้นเสียงรถราวุ่นวายรอบตัวกลับดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนโลกที่หยุดนิ่งเมื่อครู่ค่อยๆขยับเดินต่อ มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีไปสู่ยามค่ำ แสงสุดท้ายของวันสาดลงบนเศษกระดาษในมือ เขากำมันแน่นรู้ว่าแม้จะไม่มีค่าในตลาดแต่กลับเป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่เขาหนีมาตลอดชีวิต ก้าวแรกที่หนักอึ้งที่สุดได้ถูกย่ำลงไปแล้ว และจากนี้ทุกย่างก้าวจะเป็นการเดินบนเส้นทางใหม่ที่ไม่อาจย้อนกลับ